ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์พูดคุยกันให้กับพวกเราช่อง GMM25 ด้วยนะคะ
แต่เขาบอกคนที่แบบว่าถ้าจีบแล้วเนี่ยจับได้ว่ามีคนอื่นปุ๊บแล้วอาละวาดเลยคือ
ดิฉันอุ้ยฉันไม่ยอมใครมีชู้เหรอ
คนกลางเนี่ยแรงสุดจริงไหม เช่นครั้งหนึ่งคุณเคยจับได้ว่า ผู้ชาย เป็นไฮเขาเรียกว่าไฮโซนั่นแหละซื้อกระเป๋าให้จนวันหนึ่งไปกินข้าวผู้หญิงอีกคนที่เป็นดาราด้วยกัน
เปิดเข้าห้องเจออยู่บนเตียงด้วยกันเลยค่ะ
ว้าย
แล้วคุณทำยังไงคะ
แตงโมฟาดหัวสิคะ
ว้า
เดี๋ยวแล้วอยู่ดีๆคุณมีแตงโมอยู่ในมือได้ยังไง
มันเอิญมันอยู่บนโต๊ะมันอยู่อย่างนั้นแล้วฉันก็ปั้วอย่างนี้
ทั้งลูกเลยเหรอ
ปาใส่กำแพง
แล้วดาราคนนั้นเขาทำไงที่อยู่บนเตียงอ่ะ
ก็หลบหนีแล้วดิฉันก็ถอยรถออกแล้วนางก็กระโดดใส่ขึ้นกระโปรงรถ
ผู้หญิงหรือผู้ชายกระโดด
ผู้ชายใส่วิ่งกางเกงในเอาชิลักชิลักหยิบไปใส่
ผู้ชายกระ
ใครอ่ะ
กางเกงใน
โอ๊ยใครอะทำไมเรื่องนี้ฉันยังไม่เคยได้ยิน
ใครอ่ะ ไหนไหนไหน
อยู่ก็รู้อยู่แล้วมันจะไปทำหน้าไม่รู้เรื่องหรออีนี่
พี่พิมพ์นะพี่พิมพ์แล้ว
อยากรู้ไหม
ไม่ต้องเอ๊ะเราอยู่รายการแฉไม่ใช่เหรอคะ
ยาก
แฉเลยมดดำแฉเลย
แฉ
ไม่ได้สงสารเขาก็มีครอบครัวอะไรกันไปหมดแล้ว
เขามีครอบครัวเขายังเล่นละครอยู่อ่ะ
เอาเหรอเหรอเหรอ
ไม่ต้องพูด
ใคร
แล้วคุณนายเอ้าแล้วถึงเวลาวันหนึ่งไปทำงานกับผู้หญิงคนนั้นทำไงอ่ะ
ไม่ทำสิเพราะมันเจอหน้าฉันมันก็เชิดเส
อ๋อ
เรื่องอะไร ไม่ได้คือเมื่อก่อนน่ะพิมจะเป็นคนแบบว่าไม่ได้นี่ผู้ชายของฉันเธออย่ามายุ่ง
เหรอ
ถ้าเกิดเจอแล้วก็คือร่วมงานไม่ได้
อย่างนี้เลยนะ
เออชี้เลย
เหรอเหรอ blacklist เลยเหรอ
blacklist แต่ตอนนี้ไม่แล้วค่ะตอนนี้แมวแบบว่าเป็นแมวเหมียวแล้วค่ะ
ตอนนี้
ตอนนี้เป็นแบล็คอย่างอื่นแล้ว
เขี้ยว
เอาอย่างพี่เกด
ตอนนี้เป็น black
พี่เกดเนี่ยเป็นคนที่คนจีบเยอะมากแต่การที่จะเข้าถึงนางยาก
นี่ก็ฮอต
เหรอ ก็มีบ้างสมัยเด็กๆสาวๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็นผู้หญิงที่แบบว่า
คนนี้
ทำไมพี่ซินดี้เป็นอะไรเนี่ยเล่าสิคะ
เปล่าไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร มีอะไรติดคอล่ะ
ยุง
ไม่มี
คะ
ลงคอ
ทำไม
ไม่มีอะไรค่ะ
แต่คุณไอซินดี้เขาจะเป็นคนที่มีครอบครัวคนแรก
ไม่คนนี้เขาแบบว่าแต่งงานรัก
ใช่ใช่
เป็นคนที่น่าเบื่อที่สุดเลยค่ะไม่ต้องเรียบร้อย
เดียวใจเดียว ตั้งแต่รู้จักซินดี้มานี่คือแบบน่าเบื่อมากมีผู้ชายคนเดียว
No story to
อะ
จริงเหรอ
tell
โอ
no drama
้
คือไม่สนุกเหมือนพวกคุณ
23 ปีแล้ว
ไม่
แล้ว
อะ
สนุกเลยผ่านไป
อ่ะ
ไม่สนุกนางบอกมี
ผ่านมา
แฟนคน
ผู้ชายคนเดียวไม่
ว้า
แรก
สนุกอะ
ไม่หนุกเลยอ่ะมีอยู่คนเดียวเนี่ย
มันไม่มีเรื่องเล่าใช่ไหม
ก็เริ่มนิดๆ
สู้คุณสองคนจะพูดคุณมาเล่ากันเองเนี่ยเล่าได้อีกเยอะ
อ๋อแน่นอนค่ะถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่เบา
ชีวิตมันดีเหลือเกิน ชีวิตมันดีเหลือเกิน
ตำนานอะที่บอกคุณนายเกดเคยบอกอะไรนะเคยเสียดาราผู้ชายคนหนึ่งกลางผับจริงไหม
ทำไม อะไร เสียยังไง
ที่แบบว่าอยากกินลูกเกด
แค่คนเดียวเหรอ
อ๋อฉันรู้ตอนนั้นฉันอยู่ในเหตุการณ์ก็กูรู้มึงอย่าไม่ต้องมาเมาส์กูหรอกกูรู้ของมึงเล็กกูไม่ยุ่งด้วยเนี่ยจริงหรือเปล่า
เหรอไม่รู้มั้ง
ไม่แต่จะบอกว่าแค่คนเดียวเหรอ
มันยังเล่นละครอยู่เดี๋ยวมันด่าไป
เอาได้มาพูดเลยไหนๆจะพูดละ
ฉันรู้แต่ไม่ต้องพูดหรอกสงสาร
รู้คุณนายพิมพ์ก็อยู่
เหรอตายแล้วเหรอจำไม่
มีหลายคน
แต่
ได้อ่ะ
นี่
มันนาน
มีหลายคนเป็นคนที่ตรงไปตรงมา
ผู้ชา ยเดินจับก้นปุ๊บมันหันต่อยเลยนะ
ใช่
คุณนายเกดอย่างนั้นนะเว้ยเมื่อก่อนเนี้ย
มันไม่ได้เลยนะผู้ชายแตะเนื้อต้องตัวไม่ได้มันต่อยเลยนะ
ใช่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ต่อยเลยเซ่
เออ
ไม่ใช่ว่าชอบนะหันต่อยแล้วเราต้องดึงมันออกจากร้านนะมันยืนมันจะจับอะไรกูแล้วจะต่อยผู้ชายอ่ะ
มาจับฉันอ่ะ
โอ
เขาแบบว่า
นั่นคือลูกเกด
ดูเหมือนจะแรดแต่ห่วงเนื้อห่วงตัวนะคะ
วาย
อะไรนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เออ ดูเหมือนจะแรดแต่
นางชมใช่ไหม
ไม่
ชมชม
สไตล์นางไง
ชมชม
นางบอกดู
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเป็นฝรั่งคำว่าแรดเนี่ยคือดีหรือไม่ดี
ไม่ต้องเข้าใจนางนะ
Rhino
คือ
อะไร เนาะ
He's a rhino, you
ไรโน
Rhino
know.
ควิดเลย
คือเอาง่ายๆนางเก็บกดว่านางเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกไง
แต่พี่พิมอาจจะอยู่เกาะไงก็เลย
นี่นางมานานแล้ว
อย่าง เหรอ
ภาษาไทยไม่ถนัดขึ้นมาทันทีเลย
จ้า
อ๋อผิดกันเนี่ย
นี่ก่อนเมื่อกี้นะบอกเกดวันนี้ เรารักกันนะ
เออ
บอกตัวเองก่อนมาดูสิ
ตอนบีบก่อนขึ้นเวที
ไม่ก็เมื่อกี้ชม
เออ
ไม่ใช่หรอ
ไงบอกว่าเราเป็นห่วงเนื้อห่วงตัว
ห่วงเนื้อห่วงตัว
อ๋ อชม
ไม่แบบ not easy
จบ เขาจบดีเขาจบดีเออเขาจบดี
นางก็จบดีแต่นั่นคือแม่ชี
นี่คือ
ไม่ดี
ในชีวิตไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
แม่ชีน่าเบื่อมากไม่มีอะไรเลย
นางบอกไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยจริงๆ
เรียบร้อยมันเรียบร้อยมาก
รักเดียวใจเดียว basic
basic เหรอคะฝั่งพี่ซินดี้ basic มาก
basic I guess I'm basic
รอ23 ปีผู้ชายคนเดียวเลย
เอ้าถามเขาสิ
พี่ไม่เคยมีแฟนพี่ก็มีแฟนคือพ่อของเด็กๆ
ก็คนนี้แหละ
คนนี้เลย
ตั้งแต่ 19อ่ะ
คนเนี้ย
โอ้โห
โอ้
เขาก็เป็นนายแบบด้วยไม่ใช่เหรอเมื่อก่อนเนี้ย
เนาะ ใช่เขาก็เริ่มต้นเป็นนาย
ใช่
แต่เขาก็รักกันด
แบบ
เกดอะเดินพี่อะเดินแบบกับเขา
ี เหมือนกันยังเคยถ่ายแบบด้วยกัน่เลย
กับไบรอนอะใช ใช่
แล้วก็ไม่เคยมีแฟนคนอื่นอีกเลยทั้งที่อยู่ในวงการ
ไม่คนนี้คนเดียวเลย
น่าเบื่อมากไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ
เออ เพื่อนชวนไปไหนไปไหนไม่ได้เลย
โอ๊ย
ไม่ไปไหน
อ่ะ
ไม่ได้เลย
เลยพี่ซินดี้ไม่ไปไหนเลย
โอ้ เนาะ
แล้วเวลาเราคุยกันนะซินดี้ก็จะหรอหรอจริงเหรอหรอหรอ
แต่ว่า ถึงไม่ได้ไปไหนเนี่ยแค่ฟังก็ฟินแล้วค่ะ อุ้ยเรื่องราวพี่ๆแต่ละนางคือแซ่บแซ่บแซ่บ
เพราะว่าพวกนาง จะมีวีรกรรมกันเกือบทุกวัน
โอ้โหมีแบบมีอะไรให้อัปเดตตลอดเวลาสนุกดี <laughs> สนุกดี
จนวันนี้ไม่อยากจะเชื่อว่าเขาบอกมิตรภาพมากกว่า20 ปีที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงวันนี้
ใช่
จนลูกโตกันหมดแล้ว
ใช่
ลูกบางคนอาจจะต้องเป็นพระเอกนางเอกกันเร็วๆนี้แล้วด้วยซ้ำไป
ใช่
อืม
ขอเป็นแชมป์โลกเทนนิสกับนักว่ายน้ำเนี่ยนักว่ายน้ำดีกว่า
นักว่ายน้
นะเพราะว่าลูกของคุณซินดี้เนี่ยดูชัดเจนว่าอีกไม่นานต้องเป็นนางเอกหรืออะไรสักอย่างเพราะ
นะคะ
ำใช่
แววมาแล้ว
ต้องให้พูด
ใช่สวย
ค่ะก็เดี๋ยว
ใช่ไหมเริ่ม
สวย
คอยดู
แบบว่า
หล่อ
เริ่มกลับมาแบบเริ่มมันต้องกลับมาอยู่
เริ่มเข้าที่แล้วแต่เพิ่งจะครบ 13 เอง
เท่าไหร่ 13ของคุณเกดเท่าไหร่ลูก
13กำลังจะ14แล้วปีนี้ 14
พอๆกันเลย
แต่สูงมากแล้วอ่ะ
ใช่ใช่สูง 177อ่ะ
สูง
โอ้โห
13 เอง
มันจะไปจบที่เท่าไหร่วะ
นั่นน่ะสิ
13 177
นั่นน่ะสิกูจะหารองเท้าให้นางไม่ได้
อย่าสูงมาก อย่าสูงมากเอ้ยแต่สมัยนี้ผู้หญิงเด็กๆก็สูงกัน
เออ
ไม่แต่
สูงแล้ว
ทั้งนั้นน่ะ
นักว่ายน้ำ
เด็กผู้
โอ้
ต้อง
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.